สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะมารีวิวอ่า Baby Play Mat Rabbit นะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็น play gym สำหรับเด็กนะคะ อันนี้แอดซื้อมาให้ลูกเล่นตั้งแต่ ตั้งแต่เขาเกิดได้ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เริ่มเอาใส่เบาะเล่นตัวนี้นะคะ ก็ play gym ก็จะมีหลายแบบนะคะ แอดก็เลือกอยู่หลายแบบเหมือนกันว่าจะเอา ตัวไหนดีนะคะ ก็สรุปแล้วก็คือมา จบที่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าสีมันน่ารักแล้วก็ลายมันน่ารักนะคะ แต่ตัวนี้เสียอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออไม่สามารถถอดถอดอ ถอดผ้าถอดอะไรต่างๆเนี่ยออกไปซักได้นะคะ รู้สึกว่าจะไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็คือใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ เพราะแต่ว่าบางตัวเขาจะสามารถถอดได้นะคะ อันนี้ก็จะแถมมาด้วยอุปกรณ์ ต่างๆนะคะ คือตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยนะคะ อันนี้แอร์ใช้ได้สองเดือนกว่าแล้วนะคะ สภาพก็ยัง ดีอยู่นะคะ ก็ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวจริงนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมี เป็นฐานเนาะ เป็นฐานมาให้ แต่อันนี้แอร์ประกอบแล้ว ประกอบเข้ามุมนะคะ สี่มุม ก็ลายสวยน่ารักนะคะ แล้วก็ ภายในจะมี บางจุดที่แบบเป็นเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอย่างนี้นะคะ เวลาเวลาเด็กเขาขยับ หรือว่าโดนมันก็จะมีเสียงนะคะ ก็จะทำให้เกิดเสียง ก็ แล้วก็เขาจะให้อันนี้มานะคะ เป็นตัวยึดเนาะ เป็นตัวยึด ก็ อันนี้อุปกรณ์ต่างๆที่แขวนไว้สำหรับให้เด็กเล่นนะคะ อันนี้แอร์แขวนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใส่ประกอบยังไงเนาะ ก็ไขว้กันอย่างนี้นะคะ ไขว้กันแล้วก็มันจะมีตรงที่สอดที่มุมเนาะ ก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ทั้งสี่มุมนะคะ ใส่ทั้งสี่มุม มามารีวิว เลกิมัตโต นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะสามารถเอ่อ เอา ลูกเข้าตรงมุมไหนก็ได้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาลูกเข้าไปนอน แล้วเขาก็จะนอนเล่น แล้วก็ ขาก็จะถีบตรงนี้ด้วยค่ะ ถีบตึ๊ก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  แต่ว่ามันจะไม่มีเสียงนะคะ แอร์สั่ง play gym อันใหม่มาแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่ะ อเล็กซ์ Haluatko tulla tänne มา เรามาเล่น play gym กัน เดี๋ยวจะลองเอาใส่ให้ดูนะคะเพื่อนๆ มา มา จะเล่นมัมมาอุ้ย นี่นะครับเป็นนายแบบ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ อ่ะตัวนี้มันไม่ค่อยลงไหน ลง อันไหนสิ อ่ะอเล็กนอนลงเลย อ่ะ ไหนเล่นโชว์เพื่อนๆมาม้าหน่อยอ่ะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นี่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะนอนเล่นนอนมองนะคะ นี่ค่ะนอนถีบขา บางทีถ้าเขาอารมณ์ดีๆเขาก็จะถีบแล้วก็มอง เพราะว่ามีลายน่ารักน่ารักให้มองนะคะ อืม อันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไอ้ต้าเวเด็กสิ นี่ค่ะเขาก็จะมอง แต่อันนี้เพิ่งได้สามเดือนนะคะเขากำลัง ยังยังกำลังเริ่มใช้มือจับคว้านะคะแต่ว่าก็ยัง อืมค่ะนี่ค่ะขาก็จะถีบตึ๊กตักตึ๊กตัก เดี๋ยวอาจจะลงวิดีโอมีวิดีโอหนึ่งที่เขาแบบเล่นแล้วเขาสนุกมากเดี๋ยวอาจจะลงมาให้ดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Gyatso says I'm supposed to be the Avatar. Wait. Monks don't even trust me to hold the gate to open. Am I supposed to save the world?
A little bit อนุกูลโกฮวิน วีมีเอือนะอเมเตนเมเน อนุกูลโกฮวิน หุย อืมไอ้ดะฮิกาตุเล อะฮิกาตุเล หุย